ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาฟุตซอลรุ่นไม่จำกัดอายุหญิง ตัวแทนจากสหวิทยาเขตริมกบ วิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย พบกับตัวแทนจากสหวิทยาเขตเวียงกาหลง แม่เจดีย์วิทยาคม เป็นคู่ที่สองของไม่จำกัดอายุหญิงแล้วนะครับ สำหรับทีมงานผู้ตัดสินนะครับก็ได้รับเกียรติจาก นักศึกษา คณะครุศาสตร์วิชาเอกพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เริ่มเริ่มเบลอแล้ว ตาลายแล้วมองทั้งวันเนี่ยผู้หญิง วิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์พบแม่เจดีย์
ให้ฟังได้ลูกนะลงโซโซโซหลังหลัง เอ๊ะ ระวังหาง ไปไปโซโซโซ พ่อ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 
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับทำประตูให้กับวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์หนีห่างเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ สุดท้าย
อืมอืมครับเก่งมากครับเก่งมาก
ฮะ <laughs>
ก็ตัวนี้ ดูครับตัวหน้าบอล ก็ขยับลงมาหน่อยหนึ่งกันบอลตัดกลาง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาฟุตซอลรุ่นไม่จำกัดอายุชาย ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา นักเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดเชียงราย เป็นการพบกันระหว่าง ตัวแทน สหวิทยาเขตเวียงกาหลง โรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคม พบกับตัวแทน สหวิทยาเขต ริมกบ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย อีกคู่ สำหรับรุ่นไม่จำกัดอายุหญิง
มั่นใจในตัวเองนะ
นะฮะนักกีฬาหลาย ๆ ทีมก็เห็นมาเตรียมความพร้อมอยู่ที่สนามกันแล้ว
บอกเลยตัวไหน เก็บเล่นก่อน ดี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  เฮ้ยเข้าแล้ว ครับ บอลไม่ออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเส้นเส้น
ให้เลยให้เลยให้เลยนะบาส
โอ้โหเลี้ยงไง
เฮ้ย ดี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 
ค่อยๆเวลาจับบอล เรียกกันทุกคนในสนามค่อยๆคุยค่อยๆเล่นบอลเขาเป็นระบบของเราอยู่แล้ว วิ่งได้วิ่งยิงได้ระยะเนี้ยยิงไกลได้ยิงเลยนะ กลางไม่ว่าจะเป็นกลาง ไอ้ฟางไอ้นาย เองหรือว่าไอ้นายไอ้หมูยิงไกลได้ยิงแล้วก็
ได้กัน หนึ่งสองสาม
ลืมถนัดดิ
สวยแล้วลูกสวยแล้วสวยแล้ว
พูดมากกว่าเราดิไม่ถ่ายไม่ออกเลย
สวยแล้วลูก